วันนี้มีเรื่องเล่าจากขวดพลาสติก เรามาดูกันนะคะ ว่าขวดพลาสติกใบนี้จะพาเราไปพบเรื่องราวดีๆอะไรบ้างที่เกิดขึ้นในบ้านของเราค่ะ ที่นี่วัดจากแดงตั้งอยู่ในเขตตำบลทรงคนอง อำเภอพระประแดง จังหวัดสมุทรปราการ ซึ่งเป็นศูนย์รวมพลังใจของชาวบ้านคุ้งบางกระเจ้า และมากไปกว่านั้นยังเป็นสถานที่ของการพัฒนาเพื่อให้เป็นศูนย์จัดการขยะครบวงจร ตลอดจนเป็นแหล่งเรียนรู้ด้านการจัดการขยะของชุมชนคุ้งบางกระเจ้า จากจุดเริ่มต้นของการที่พระราชวชระบัณฑิต ประนอม ธรรมลังกาโร ได้สัมผัสกลิ่นเหม็นของขยะบริเวณริมแม่น้ำเจ้าพระยา ซึ่งมีปริมาณมากขึ้นและลอยตามน้ำมาติดที่ท่าน้ำของทางวัด พยายามคิดหาทางออกให้กับขยะพลาสติก จึงได้แนวคิดที่เคยมีประสบการณ์ดูงานที่ประเทศไต้หวัน จึงได้ใช้ขวดพลาสติกกลับมาทำเป็นเสื้อผ้าโดยคิดว่าน่าจะทำเป็นจีวรพระสงฆ์ได้ จึงกลับมาปรึกษากับหน่วยงานที่มีองค์ความรู้ และริเริ่มโครงการเพื่อสังคม ในโครงการการคัดแยกขยะ และสร้างนวัตกรรม ด้วยการนำขวดพลาสติกชนิดใสที่ใช้แล้ว มาแปรรูปเป็นผ้าไตร หรือผ้าบังสุกุล จีวร ซึ่งร่วมมือกับบริษัท พี ที ที Global Chemical จำกัดมหาชน หรือ พี ที ที จี ซี มูลนิธิชัยพัฒนา และหน่วยงานเอกชนอีกหลายหน่วยงานที่ร่วมกันดำเนินงานภายใต้ศาสตร์พระราชา เพื่อช่วยกันอนุรักษ์และพัฒนาให้คุ้งบางกระเจ้า กลับมาเป็นพื้นที่สีเขียวอันอุดมสมบูรณ์ พร้อมทั้งพัฒนาวิถีชีวิตความเป็นอยู่ การเติบโตทางเศรษฐกิจของชุมชนในพื้นที่ให้ดียิ่งขึ้น รวมถึงการเป็นต้นแบบของการพัฒนาอย่างยั่งยืน ด้านการจัดการสิ่งแวดล้อม
ช่วงแรกๆเนี่ย ก็เห็นทั่วๆไปเขาก็เผากันทิ้งนั่นแหละ ก็ลองเผาตามที่เขาเผากันทิ้ง แต่มันก็เกิดมลภาวะคือเหม็น พอเหม็นแล้วก็หาทางออกมันไม่น่าจะใช่ ก็เลยประชุมพระดูว่าเอ๊ะเราจะทำยังไงกันก็มีองค์หนึ่งก็นำเสนอ น่าจะทดลองเอาพลาสติกไปนึ่งทำน้ำมัน เพราะในมหาลัยเนี่ยก็มีโครงการ ทำพลาสติกไปนึ่งทำน้ำมันเรียกว่าระบบไพโรไลซิส นะก็คือเอาพลาสติกไปย้อนกลับทำน้ำมันเพราะพลาสติกเนี่ยมาจากน้ำมัน นะพอย้อนกลับไปทำน้ำมันทำได้ก็นั้นก็เลยไปเชิญอาจารย์ที่เขามีความชำนาญมาช่วยทำระบบไพโรไลซิสก็ใช้งบประมาณ เจ็ดหมื่น กว่าบาทได้เครื่องจักรขนาดเล็ก พลาสติกนึ่งทำน้ำมันแต่พลาสติกยี่สิบกิโลได้น้ำมันสองลิตรเนื่องจากว่าเครื่องมันไม่ทันสมัย นะเป็นเครื่องจักรที่พอทำให้พลาสติกหายได้น้ำมันแต่ยังไม่คุ้มค่า ก็เลยหยุดไประยะหนึ่ง จะทำอะไรหาทางออก นะพอดีมีโครงการอวคุ้งบางกระเจ้ามา ต้องการที่จะพัฒนาโซนนี้หกด้านด้วยกัน นะดูแลพื้นที่สีเขียวเรื่องน้ำเรื่องขยะ นะเรื่องอาชีพเรื่องการศึกษาเรื่องการท่องเที่ยว พอมาเห็นวัดทำเรื่องขยะได้พอสมควรก็มาส่งเสริมเรื่องขยะต่อยอดให้ พอส่งเสริม ก็เรียกว่าภาษาชาวบ้านก็เลยเหมือนเสือติดปีก คือเมื่อก่อนเนี่ยอยากจะทำไม่มีงบไม่มีคนส่งเสริมแต่ตอนนี้มีงบแล้วมีคนส่งเสริมแล้วเทคโนโลยีก็มาแล้วก็เลยต่อยอด เออเมื่อก่อนเนี่ยพลาสติกเราเคยนึ่งทำน้ำมันแต่มันก็ไม่คุ้มตอนนี้อยากจะทำอย่างอื่นพออยากจะทำอย่างอื่นก็เลย ทำอะไรได้บ้างก็อยากจะทำเป็นจีวรนั่นแหละก็เลยทางปตท จี ซี นะพาไปคุยกับโรงงานนะที่จะเอาขวดน้ำเนี่ยไปทำเป็นจีวร ทดลองจะได้ไหม ก็คุยกันในเบื้องต้นก็น่าจะได้นะก็เลยลงมือทำพอลงมือทำเสร็จแล้วก็ช่วงแรกจะติดขัดเรื่องสียังไม่ได้ตามที่ต้องการจะเอาสีไหนลีสีผสมออกมาแล้วเนื่องจากพลาสติกเนี่ย ย้อมสีมันยากนิดนึงพอยากเสร็จแล้วก็เลยสีต้องการช่วงแรกๆจะไม่ได้ก็ทดลองมาอีกนะก็ลองผสมเอาพลาสติกผสมกับฝ้าย แล้วก็ใส่ซิงค์นาโนเข้าไปอ่ะครั้งที่สองโอเคเรื่องสีได้แล้ว พอสีได้แล้วมันร้อนทำยังไงพลาสติกมันร้อนก็ผสมฝ้ายเข้าไป สี่สิบ หกสิบ ใช้สีใช้พลาสติกสี่สิบฝ้ายหกสิบ นะแล้วก็ใส่ซิงค์นาโนเข้าไปโอเคก็ไม่ร้อนแล้วพอไม่ร้อนก็คือใช้ได้พอทำเสร็จแล้วคนที่เขาไม่เข้าใจ บอกว่าเอาขวดน้ำมาทำเป็นจีวรเขาบอกว่าโกหกหรือเปล่า โกหกหรือว่าเรื่องจริงเรื่องจริง ทำได้เลยขวดน้ำก็เลยโยนทิ้งกันทุกวันทุกวันทำได้ ก็คือเห็นเขาทำมานานทำเสื้อผ้านะเห็นแต่ตอนนี้ทำจีวรเนี่ยทำได้แล้ว ทำแล้วขอดูหน่อยขอดูก็เห็น ชุดนี้ที่ใส่มาสองปีกว่าแล้วเนี่ย
ผ้าบังสุกุลจีวรเป็นการนำขยะขวดพลาสติก หรือที่เรียกว่าเพทมาผ่านกระบวนการ upcycling จนได้เป็นเส้นใยโพลีเอสเตอร์รีไซเคิล จากนั้นจึงนำมาถักทอรวมกับเส้นใยฝ้าย และเส้นใยซิงค์โพลีเอสเตอร์ต้านแบคทีเรีย ที่มีคุณสมบัติช่วยลดกลิ่นอับในสัดส่วนที่เหมาะสม จนกลายเป็นผืนผ้า พร้อมทั้งนำไปย้อมเป็นสีพระราชนิยม ซึ่งเป็นสีจีวรพระราชทานของในหลวงรัชกาลที่เก้าจากนั้นวิสาหกิจชุมชนวัดจากแดงจึงนำผืนผ้าที่ได้มาสู่กระบวนการตัดเย็บเป็นผ้าบังสุกุลจีวรอย่างดีและถูกต้องตามหลักพระวินัยด้วยกรรมวิธีการผลิตที่แตกต่างจากจีวรทั่วไปจึงทำให้จีวรรุ่นนี้นุ่งห่มสบายไม่ร้อนไม่อับชื้นซักแห้งไวและไม่ยับง่ายเวลาสวมใส่ทั้งนี้ผ้าจีวรหนึ่งผืนผลิตจากขวดพลาสติกรีไซเคิลสิบห้าใบและผ้าไตรจีวรหนึ่งชุดจะผลิตจากขวดพลาสติกรีไซเคิลจำนวนหกสิบใบซึ่งปัจจุบันมีพุทธศาสนิกชนร่วมกันนำขยะขวดพลาสติกเป็นจำนวนกว่าสิบตันมาส่งยังศูนย์คัดแยกขยะอย่างครบวงจรที่วัดจากแดงเพื่อนำไปผลิตเป็นผ้าบังสุกุลจีวร
หลังจากนั้นทำเป็นจีวรอย่างเดียวไม่ work หรอก เพราะพระมีแค่สองแสนรูป แล้วก็ร้านที่ทำจีวรมีเยอะแยะเลย เพราะฉะนั้นตลาดเนี่ยมันก็ไม่ไปเลยหรอก เพียงแค่เห็นว่าเป็นผ้าที่มีคุณภาพสูงสุด ก็เลยเอาลองไปทำเสื้อแบบชาวบ้าน เออก็ใช้ได้ ไปทำเป็นผ้าแบบที่ชาวบ้านทั่วไปก็ใช้ได้ ไปทำเป็นรองเท้าก็ใช้ได้ ไปทำนู้นทำนี้ทำกระเป๋านะหลายๆอย่างมันก็เริ่มออกมาเริ่มออกมา มันก็แพร่ออกไป คนก็เริ่มเห็นเออใช้ได้จริงๆพอใช้ได้จริงๆมันก็ทุกคนก็เริ่มยอมรับพอยอมรับเสร็จก็ทุกคนก็รู้จัก จากนั้นก็ในช่วงที่ฝุ่นละออง สองจุดห้า พี เอ็ม ก็มาทำหน้ากาก มันป้องกันฝุ่นได้ดี เพราะเป็นผ้าที่ทำมาจากโพลิเมอร์ มี waterproof กันน้ำ ฝุ่นละอองไม่เข้าเลยนะหลังจากนั้นก็เริ่มมีชุด พี พี อี ก็ทดลองทำชุด พี พี อี มันก็ทำได้ ชุด พี พี อี ที่อยากทำมาจากขวดน้ำเนี่ยมันซักได้ ยี่สิบ ครั้ง ซักได้ประหยัดทำได้เอง สนใจไหม พอซักได้ประหยัดทำได้เอง แล้วก็ลดขยะด้วยอ่ะทุกคนก็เห็น เห็นดีเห็นชอบเห็นดีชอบก็เลย บริษัทนู้นเข้ามาช่วย บริษัทนี้เข้ามาช่วย ก็เลยทำชุด พี พี อี สีพระ ถวายวัดที่จัดงานศพ ถวายวัดที่ดูแลคนป่วยโควิด แล้วก็มอบให้สัปเหร่ออะไรต่างๆ วัดที่ขาดแคลน ตอนนี้ก็ไปหลายจังหวัด ก็ทำแจกไปแล้วประมาณ ห้าพัน กว่าชุด
สำหรับผ้าบังสุกุลจีวรนับเป็นตัวอย่างของนวัตกรรมจากขยะที่นำมารีไซเคิลสร้างประโยชน์อย่างเป็นรูปธรรมของโครงการคุ้งบางกระเจ้ามีเป้าหมายเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตและสิ่งแวดล้อมของชุมชนในพื้นที่คุ้งบางกระเจ้าให้ดีขึ้นโดยเกิดจากการทำงานร่วมกันระหว่างวัดจากแดงชุมชนในพื้นที่คุ้งบางกระเจ้าและภาคธุรกิจอย่าง จี ซี โดยมุ่งหวังเพื่อแก้ไขปัญหาการจัดการขยะอีกทั้งยังเป็นการช่วยกันพัฒนาสิ่งแวดล้อมและชีวิตความเป็นอยู่ของชุมชนทั้งนี้ได้ร่วมกันสนับสนุนองค์ความรู้รวมถึงนวัตกรรมต่างๆพร้อมทั้งจัดฝึกอบรมให้กับชาวบ้านในชุมชนคุ้งบางกระเจ้าในการแยกประเภทของพลาสติกอย่างถูกต้องตลอดจนประสานงานกับผู้รับซื้อขยะพลาสติกเพื่อสามารถนำขยะพลาสติกกลับเข้าสู่กระบวนการรีไซเคิลภายใต้แนวคิดการสร้างนวัตกรรมสำหรับเพิ่มมูลค่าให้ขยะด้วยหลักเศรษฐกิจหมุนเวียนหรือ Circular Economy
มีในพระไตรปิฎกได้กล่าวไว้ว่าตระกูลอันมั่งคั่งจะตั้งอยู่นานไม่ได้เพราะเหตุสี่สถาน ก็คือถ้าของมันหายไม่หาหรือของมันชำรุดไม่ซ่อมชำรุดแล้วทิ้งไปเลย นะตั้งคนที่ติดการพนันดูแลบัญชีตระกูลนั้นจะรวยขนาดไหนก็ตามเจ๊งหมด เพราะฉะนั้นถ้าของหายให้ตามหา ถ้าของมันชำรุดให้ซ่อม แล้วก็อย่าให้คนที่ติดเหล้าติดพนันมาดูแลทรัพย์สินเพราะฉะนั้นวิธีการคิดอย่างนี้พุทธองค์ก็ต้องการให้หนึ่งไม่เป็นขยะสองทุกคนเห็นว่าไม่มีอะไรทิ้งเลยนะ นะมลภาวะก็ไม่ก่อไม่ก่อให้เกิดนะเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้แนวความคิดอย่างนี้ก็คือเพื่อให้ได้มนุษย์สมบัติคือปัจจุบัน แล้วก็จะทำอย่างถูกวิธีสวรรค์สมบัติชาติหน้าก็ได้แต่สุดท้ายก็คือต้องเคลียร์ขยะสมองนะนะขี้โมโหคือโทสะออกด้วยขันติและเมตตานะขี้หลงขี้ลืมคือโมหะออกด้วยการเจริญสตินะนะขี้เหนียวออกด้วยจาคะคือการบริจาคนะขี้เกียจคืออาลสะออกด้วยวิริยะคือความเพียรนะขี้อิจฉานะคืออิจฉาเนี่ยเอาออกด้วยการเจริญมุทิตาพรหมวิหารนะขี้สงสัยคือวิจิกิจฉาเนี่ยออกด้วยการฟังการถามการสนทนานะ ขยะสิบกองที่อยู่ในสมองเนี่ยเคลียร์ออกไปนั่นจะได้นิพพานสมบัติ เพราะวิธีการคิดแบบนี้ในพระไตรปิฎกมีเมื่อมีแล้วเพียงแค่เอาพุทธศาสตร์กับวิทยาศาสตร์มาชนกันแล้วก็เป็นศาสตร์พระราชาที่ในหลวงรัชกาลเก้าพระองค์ได้เอามาใช้จุดเริ่มต้นเนี่ยทำยังไงให้ชาวบ้านมีอยู่มีกิน ถ้าเขาคัดแยกขยะเป็น ได้หนึ่งอาชีพ เอาเศษอาหารไปทำปุ๋ยเขาได้ปุ๋ยแล้ว เอาพลาสติกไปทำผ้าเขาได้ สินค้าแล้วเอาโฟมไปผสมทินเนอร์ทำกาวเขาได้กาวใช้แล้ว เอาโฟมไปผสมซีเมนต์เขาได้กระถางปลูกต้นไม้ได้อิฐตัวหนอนแล้ว ก็คืออันนี้คือสอนมนุษย์สมบัติให้ชาวบ้าน ก็คือถามว่ากิจของสงฆ์ไหมสอนใช่เป็นการสอนทิฏฐธรรมิกัตถประโยชน์ประโยชน์ในชาตินี้ให้กับชาวบ้านทำอย่างเงี้ยเป็นสัมมาอาชีพโยมก็จะได้มนุษย์สมบัติถ้ามีเงินแล้วโยมจะให้ทานโยมจะรักษาศีลโยมก็จะได้สวรรค์สมบัติหลังจากนั้นโยมมีมีทรัพย์สมบัติมีสุขภาพแข็งแรงโยมเจริญวิปัสสนาโยมก็จะได้นิพพานสมบัติอันนั้นเป็นการสอนมนุษย์สมบัติสอนสวรรค์สมบัติแล้วก็สอนนิพพานสมบัติให้กับชาวบ้านก็เป็นกิจของสงฆ์นั่นแหละ แต่ไม่ใช่ว่าพระจะทำแล้วพระจะรวยวัดจะรวยไม่ใช่แต่เป็นการชี้ให้คนเพราะทุกวันที่ทางวัดทำอยู่เนี่ยทางวัดไม่ได้ทำธุรกิจทางวัดให้ปัญญาชาวบ้าน ให้ปัญญาให้แรงศรัทธาให้แรงบันดาลใจ
ดังนั้นทางวัดจากแดงจึงเปิดรับบริจาคขวดพลาสติกที่ใช้แล้วทิ้งเพื่อนำไปทอเป็นผ้าไตรหรือผ้าบังสุกุลจีวรจากขวดพลาสติกรีไซเคิลโดยขวดพลาสติกหรือขยะประเภทขวดน้ำพลาสติกจำนวน สิบห้า ขวดสามารถนำไปแปรรูปเป็นเส้นใยเพื่อทอเป็นผ้าไตรได้หนึ่งผืนนอกจากนี้หากใครไม่มีถุงสำหรับใส่ขวดหรือไม่สะดวกนำขวดมาบริจาคที่วัดด้วยตนเองสามารถโทรศัพท์ขอรับถุงจากทางวัดพร้อมแจ้งให้ทางวัดนำรถไปรับขวดได้เช่นเดียวกัน
ถ้าช่วยกันเก็บขยะคัดแยกขยะคนละไม้คนละมือเก็บที่ไหนที่บ้านของตัวเอง ถ้าทุกบ้านเก็บเหลือบนถนนนิดเดียว เพราะนั้นก็คือฝึกการให้ช่วยตัวเองแล้วแก้ปัญหาสังคมจุดเริ่มต้นจากตัวเรา ไม่ใช่หน่วยงานหรือองค์กรใหญ่ถ้าหน่วยงานองค์กรใหญ่ต้องตั้งงบประมาณต้องตั้งนโยบายต้องหลายๆตั้งเลย แต่ถ้าทำอย่างนี้ล่ะตั้งเดียวตั้งใจ ตั้งใจทำแล้วไม่มากหรอกทำที่ไหนทำที่บ้านที่บ้านสะอาดรอบๆบ้านสะอาดจบแล้ว ถ้ามีเวลาเหลืออยากจะไปช่วยนอกบ้านอ่ะก็ได้ เพราะฉะนั้นการทำเรื่องสิ่งแวดล้อมตรงนี้จุดเริ่มต้นทำที่บ้านของเราทำที่วัดของเราทำที่อยู่ที่อาศัยของเราให้มันสะอาดถ้าทุกคนช่วยกันคนละไม้คนละมือต่อไปมันจะเป็นพลังเครือข่ายกระจายไปอย่างไม่มีที่สิ้นสุดไม่ใช่ว่าทางวัดทำแล้วมันประสบความสำเร็จไม่ใช่นะทุกคนเห็นว่ามันจะเป็นแล้วแต่ทางวัดนะเพียงแค่ลุกขึ้นมาทำก่อนเท่านั้นเองพอลุกขึ้นมาทำก่อนก็รู้มากกว่าคนอื่นนิดนึงแต่ไม่ใช่รู้จริงอะไรหรอกความรู้ก็จะต้องหาเพิ่มเติมแต่ว่าเอออันนี้เออท่านก็รู้ก่อนเนาะอันนี้ก็รู้ก่อนก็เลยให้ความรู้ก่อนแต่ถ้ารู้จริงเนี่ยหน่วยงานที่เขามีงบประมาณเขามีอะไรเนี่ยเขารู้จริงแต่ทางวัดเนี่ยเหมือนก็เอาความรู้ที่เขารู้จริงเนี่ยมาเผยแพร่ก่อนแล้วคนอื่นมารู้จักแค่นั้นแหละ นะเพราะนั่นก็คือเป็นการสร้างแรงบันดาลใจเปิดโลกทัศน์ว่าทุกคนทำได้เจริญพร
วันนี้ชาวบ้านในชุมชนคุ้งบางกระเจ้าไม่เพียงมีรายได้เพิ่มขึ้นเท่านั้นหากยังกลายเป็นชุมชนที่เข้มแข็งพร้อมๆกับการเป็นฟันเฟืองเล็กๆที่ขับเคลื่อนเศรษฐกิจในชุมชนด้วยการบริหารจัดการขยะให้เกิดมูลค่าเพิ่มอย่างถูกวิธีเสริมสร้างความสุขให้เกิดขึ้นในสังคมได้อย่างยั่งยืน มาร่วมคัดแยกขยะเพื่อสิ่งแวดล้อมที่ดีในอนาคตกับกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรหรือ กอรมน ดับเบิลยู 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 ดอท ไอ เอส โอ ซี ดอท จี โอ ดอท ที เอช รับแจ้งเหตุความมั่นคงโทรสายด่วน หนึ่งสามเจ็ดสี่ กอรมน เป็นที่พึ่งของประชาชนในทุกโอกาส